New Update สรุปข่าว XRP วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับ วันนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวของเหรียญ XRP กันครับ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่าสุด ราคา XRP เคลื่อนไหวอยู่ราวๆ สองดอลลาร์เก้าสิบสาม ถึง สองดอลลาร์เก้าสิบห้า เซนต์ โดยปรับตัวลดลงเล็กน้อยตามภาวะตลาดคริปโตที่ซบเซา โดยตลาดรวมปรับลดลงกว่า สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านข่าวบวก ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจาก Gemini ที่เปิดตัวบัตรเครดิตร่วมกับ Mastercard ซึ่งให้ผู้ใช้งานรับรางวัลเป็นเหรียญ XRP กลับมา เมื่อใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทาง ร้านอาหาร หรือการช้อปปิ้งทั่วไป ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวกที่ช่วยเพิ่มการนำเหรียญไปใช้จริงครับ สำหรับการวิเคราะห์ทางเทคนิค แนวรับสำคัญของ XRP อยู่ที่บริเวณ สองดอลลาร์เก้าสิบห้า เซนต์ หากยืนได้มีโอกาสดีดตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ สี่ถึงห้า ดอลลาร์ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่าแนวรับนี้ อาจถอยลงไปได้ถึง สอง ดอลลาร์สี่สิบ เซนต์ นักวิเคราะห์ยังมองว่าในระยะยาว XRP มีโอกาสเติบโตจากการใช้งานจริง การผลักดัน ETF รวมถึงการยอมรับจากสถาบันการเงินระดับโลกครับ นี่คือภาพรวมความเคลื่อนไหวของ XRP ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ขอบคุณที่รับฟังรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่อง WiSCARE ด้วยนะครับ